ยินดีต้อนรับสู่ part ที่ เจ็ด ครับกับชีวิตชาวไร่ของโบรดี้ตอนนี้ก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ เพื่อทำตามความฝันของเขาในการเป็นคนดังที่สุดในจักรวาลไอ้ยะมันจะดังอะไรขนาดนั้นนะคืองี้ครับปณิธานอันเดียวที่เรายังค้างอยู่นะครับจากสอง part ที่แล้วก็คือเราต้องได้รางวัลนักแสดงครับเราก็ต้องแสดงหนังไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับงานรางวัลที่จะประกาศสำหรับนักแสดงเนี่ยมันจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับตอนหกโมงซึ่งเราต้องไปเข้าร่วมงานครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้รับรางวัลเนี่ยเราก็จะต้องทำผลงานในการแสดงให้มันดีสุดๆแบบไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการคัดตัวนักแสดงหนังเรื่องใหม่ที่ผมให้เอเจนซี่เตรียมไว้ให้นะครับก็จะต้องใช้กำลังกายระดับห้าเลยครับซึ่งตอนนี้กำลังกายเราเอ่อเลเวลห้าอยู่แล้วก็รอไปคัดตัวอย่างเดียวครับ ในเวลาว่างผมก็จะให้โบรดี้มารีดนมแพะนะครับแล้วก็เล่นกับน้องๆในฟาร์มของเราตอนนี้เรามีม้าหนึ่งตัวแล้วก็แกะสองแพะสองนะครับน้องๆพวกนี้ก็ทำเงินให้เราได้ครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการดูแลพอสมควรเลย ต้องเอาใจใส่ในระดับหนึ่งเลยแหละครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปิดฟาร์มของตัวเอง นอกจากเล่นกับน้องๆแล้วผมก็เอาม้ามาฝึกนะครับคริสโตเฟอร์ตอนนี้ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ พอถึงเวลาหนึ่งทุ่มโบรดี้ก็ออกไปคัดตัวนักแสดงเหมือนที่เคยทำนะครับ และแน่นอนว่าความเก่งกาจของเราเราก็ผ่านการคัดนักแสดงแบบง่ายๆครับซึ่งงานแสดงของเราเริ่มวันจันทร์ตอนเก้าโมงนะครับ ตื่นเช้ามาวันนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับหิมะใกล้จะตกแล้วเราก็จะทำ quest ตามที่งานของเราสั่งนะครับผมก็ให้โบรดี้ฝึกเล่นกีตาร์ไปลงยิมเพื่อพัฒนาทักษะการออกกำลังกาย และเราต้องซ้อมแสดงฉากแอคชั่นด้วยนะครับผมเลยไปขออาเจในโรงยิมช่วยให้เป็นคู่ซ้อมให้หน่อย เป็นฉากแอคชั่นที่มันมากเลยครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นปณิธานนี้มานะครับผมลืมทำอย่างหนึ่งครับผมลืมให้โบรดี้ก้าวเข้าสู่วงการครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นคนดังจริงๆมีฐานะในวงการบันเทิงเราจะต้องมาที่ตรงนี้ครับกดเพื่อเข้าสู่วงการครับทุกคนก็จะมี skill ให้เราอัพเยอะแยะมากมายเลยนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆจะได้จากความดังของเราเราก็จะต้องไต่เต้าจากดาราหน้าใหม่สู่การเป็นดาราระดับโลกให้ได้ครับ หลังจากทำภารกิจเสร็จผมก็ให้โบรดี้ไร้สาระไปวันๆเลยนะครับพอถึงเวลาเราก็พาโบรดี้ไปทำงานที่สตูดิโอเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรต่างจากเดิมนะครับพอมาถึงก็ต้องทำผม แต่งตัว ซ้อมการแสดงทำภารกิจต่างๆกับเพื่อนร่วมงานและเตรียมขึ้นเวที และนี่ก็เป็นหนังเรื่องใหม่ของโบรดี้นะครับผมก็ดูไม่ออกครับว่าเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรแต่ดูแล้วน่าจะเป็นเกี่ยวกับโลกล่มสลายแนวไซไฟอะไรสักอย่างหรือเปล่า งานของโบรดี้ในช่วงนี้ก็เริ่มได้แสดงหนังแอคชั่นมากขึ้นแล้วนะครับจากที่เป็นพระเอก comedy ก็เริ่มแสดงบทซีเรียสจริงจังเพิ่มมากขึ้นและตอนนี้การแสดงของเขาก็ดีขึ้นทุกวันทุกวันผมเชื่อว่าอีกไม่นานโบรดี้จะกลายเป็นนักแสดงแถวหน้าอย่างแน่นอน หลังจากจบการแสดงผมก็ได้เหรียญทองเหมือนเดิมครับได้เงินมา สองพันแปดร้อย ซิมโมแล้วก็ได้ความดังมาสองดาวครับ ในตอนแรกเราไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการนะครับทำให้เราอัพ skill ตรงนี้ไม่ได้แต่ตอนนี้ครับเราสามารถอัพได้แล้วครับผมก็เลยเลือกอัพ skill นี้ครับเพื่อที่ให้เราสามารถผลิตสื่อวิดีโออัปโหลดลงโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือการโพสต์ข้อความต่างๆลงซิมสตาแกรมก็จะเพิ่มความดังให้เราครับในช่วงนี้ก็ต้องเล่นโซเชียลบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเพิ่มจำนวนผู้ติดตามเพื่อให้เราดังมากขึ้นกว่าเดิมก้าวไปสู่การได้รับรางวัลนักแสดงดีเด่นประจำสัปดาห์ อีกไม่กี่วันนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะถึงงานอีเวนต์ประกาศรางวัลนักแสดงดีเด่นประจำสัปดาห์แล้วแหละครับเราก็ต้องพยายามกันหน่อยเพื่อที่จะเสร็จปณิธานอันเดียวนี้สักทีนะครับค้างอยู่นานมากในระหว่างที่เรากำลังรอคัดบทนักแสดงนะครับผมก็ให้โบรดี้อัดวิดีโออัปโหลดลง YouTube ครับเพื่อเพิ่มความดังให้ตัวเองครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะมีประโยชน์มากนะครับถ้าเกิดว่าเราทำวิดีโอได้ดีและจำนวนเยอะๆเราจะได้เงินรายวันเลยแหละครับคุ้นๆไหมครับมันคืออาชีพอะไรฮะมันคืออาชีพยูทูบเบอร์แบบที่ผมทำไงครับซึ่งการอัดวิดีโอก็จะต้องใช้ไหวพริบในการพูดนะครับและแน่นอนว่าเพื่อให้วิดีโอมีคุณภาพเราก็จะต้องตัดต่อให้ดีนะครับ skill การตัดต่อก็จะแยกออกไปนะครับยิ่งเราตัดต่อเยอะๆก็จะยิ่งเก่งพอยิ่งเก่งก็จะยิ่งตัดต่อได้เร็วขึ้นถ้าเราตัดต่อเร็วแล้วก็สามารถอัปโหลดวิดีโอได้ไวขึ้นมากกว่าเดิมก็จะได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนอกจากได้เงินแล้วเรายังได้ค่าความดังเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับจากการเป็นยูทูบเบอร์ ก็ทำนู่นทำนี่อยู่ที่บ้านสักพักนะครับโบดี้ก็ออกไปคัดตัวนักแสดงเรื่องใหม่แล้วครับและแน่นอนว่าเราก็ผ่านการคัดตัวนักแสดงแบบไม่ยากนะครับหนังที่เราจะแสดงก็เป็นหนังเรื่องเดิมนะครับที่เราแสดงก่อนหน้านี้ สิ่งที่เราต้องทำก็เหมือนเดิมเลยนะครับพัฒนาทักษะตามที่เขาสั่งและวันนี้ครับตอนเช้าก็มีเด้งแจ้งเตือนมาว่าค่าอัปโหลดวิดีโอของผมโอนเข้าบัญชีแล้วนะครับนี่สองวิดีโอรวมกันก็ประมาณสามร้อยซิโมเลออนนะครับและคุณคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราอัปโหลดไปเยอะๆนะครับเราจะได้เงินแบบนี้ทุกวันครับนี่มันช่องทางรวยชัดๆทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นไปมานะครับทักษะไหวพริบของเราก็ตันแล้วครับถึงระดับสิบแล้วครับผมเป็นการสะสมมาตั้งแต่โบรดี้เป็นหัวขโมยนะครับตอนนี้ก็ตันสักที ถึงวันที่ต้องแสดงหนังแล้วนะครับผมก็ให้โบรดี้มาทำเหมือนเดิมเลยครับหนังคล้ายๆเรื่องเดิมครับผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคต่อครับหลังจากแสดงเสร็จผมก็ได้เหรียญทองเหมือนเดิมนะครับและตอนนี้นะครับโบรดี้ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นนักแสดงมากฝีมือแล้วนะครับแหมสุดยอดไปเลย ในที่สุดก็เดินทางมาถึงวันอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้จะเป็นงานประกาศผลรางวัลดาราดีเด่นประจำสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่างานเนี่ยจะเริ่มตอนหกโมงเย็นครับในตอนเช้าผมก็ให้โบรดี้ตัดต่อวิดีโอแล้วก็อัปโหลดลง YouTube เรื่อยๆครับ พอถึงหกโมงเย็นผมก็พาโบรดี้มาที่สถานที่จัดงานนะครับ เราก็ต้องไปนั่งฟังเขาประกาศรายชื่อคนนู้นคนนี้ครับว่าใครได้รางวัลบ้าง ซึ่งเราก็ต้องรอลุ้นเอานะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นด้านขวาบนครับ ว่าดาราคนไหนชื่ออะไรได้รับรางวัลสาขาไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าไม่มีชื่อเรานะครับ สัปดาห์นี้ก็คือศูนย์เปล่าเราไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้มีคนขึ้นไปรับรางวัลเยอะมาก แต่ดูเหมือนเราจะยังไม่ได้รับรางวัลเลย ต้องลองดูสักตั้ง ลองดูซิว่าเขาจะประกาศชื่อเราหรือเปล่า มีแต่คนได้รับรางวัลยกเว้นกูไอสัตว์ ขนาดเขาเป็นดาราแถวรองเขายังได้รางวัลเลย และผลสุดท้ายนะครับ ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่างานประกาศรางวัลสัปดาห์นี้จบลงแล้วครับ ไม่มีชื่อของโบรดี้เมอร์ด็อกครับให้ตายสิ เราก็ต้องรอสัปดาห์หน้านะครับ แสดงหนังต่อไปเพื่อที่จะให้ได้รางวัลนะครับ อยากจะร้องไห้กลับบ้านดีกว่า และโบรดี้ก็กลับบ้านมาด้วยอาการสุดช้ำใจนะครับ ที่ไม่ได้รับรางวัล กว่างานจะประกาศรอบต่อไปก็ต้องเป็นวันอาทิตย์หน้าเลยครับ รอกันไปอีกยาวๆ จนถึงตอนนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าถ้าหากเราอยากเป็นดาราแถวหน้า การใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มนี้ก็คงจะไปไม่ถึงฝันครับ ขึ้นไปถึงได้แต่ว่าเราจะต้องคอยมาดูแลสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรา ผมก็เลยตัดสินใจขายครับ ขายทุกอย่างในบ้านหลังนี้ครับ ทั้งแพะทั้งแกะนะครับ และผมก็ย้ายบ้านไปใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดหรูแห่งหนึ่งในย่านอะไรนะ เมอร์ซานมิชูโนเออหรือเกือบลืมชื่อแล้ว และแน่นอนว่าคริสโตเฟอร์อยู่คอนโดกับเราไม่ได้นะครับ ผมก็เลยนำเขาไปฝากกับครอบครัวที่ชื่อว่าคลาร์กนะครับ ให้เขาไปอยู่กับคนนั้นชั่วคราวก่อน และเดี๋ยววันใดวันหนึ่งเราเป็นดาราระดับโลกแล้ว ผมจะไปรับตัวเขาคืนมา การใช้ชีวิตในคอนโดก็ดูเหมือนจะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แม้พื้นที่จะแคบแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบครันครับ ผมก็ยังให้โบรดี้ทำงานการแสดงต่อไปครับ ในรอบนี้ดูเหมือนเขาจะได้งานแสดงใหม่มาด้วยนะครับ เป็นคุณหมอที่ต้องไปจีบเอ่อคนไข้ที่เป็นผู้ชายอีกแล้วเหรอเนี่ย งานการแสดงของโบรดี้ก็ดูเหมือนจะคืบหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ เขาทำได้ดีเลย เพราะว่าทักษะการแสดงของเขาตอนนี้ก็เกือบเต็มแล้วครับ หลังจากจบงานแสดงผมก็ได้เหรียญทองเหมือนเดิมนะครับ และเงินที่เราได้รับต่อหนึ่งเรื่องก็เยอะนะครับ และตอนนี้นะครับโบรดี้ก็เลื่อนขั้นเป็นระดับซูเปอร์สตาร์แล้วเรียบร้อย แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รับรางวัลเหมือนเดิม ในเวลาว่างผมก็ให้โบรดี้ทำงานยูทูบเบอร์เหมือนเดิมครับ และวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วครับ เราจะไปร่วมงานประกาศรางวัลของดารารอบที่สองครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้รับรางวัลหรือเปล่า ผมว่ารอบนี้เราต้องได้บ้างแหละ เราทำผลงานมาทั้งสัปดาห์เลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ มึงให้ดารากูนั่งพื้นเหรอเนี่ย แหม งานเป็นกันเองมาก อ่ะ แล้วกูไปนั่งพื้นกับเขาด้วยอะไรครับเนี่ย ประกาศเลย ประกาศเลย บอกเลยว่าตอนนี้ผมนั่งลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเลยครับ คือนั่งลุ้นจนปวดขี้ครับ ขอไปขี้ก่อนแล้วกัน คนอื่นเขาได้รับรางวัลกันรัวๆครับแล้วเราล่ะ เราล่ะฮะเธอ และงานประกาศรางวัลก็จบลงครับผมก็ไม่ได้รับรางวัลเหมือนเดิมในสัปดาห์นี้ครับโอ้กูต้องกลับไปแสดงหนังอีกหนึ่งสัปดาห์นะเดียวโอ้ my god กลับมาถึงบ้านผมก็โทรหาเอเจนซี่เพื่อเตรียมแสดงหนังเรื่องต่อไปเลยครับเอาเรื่องเดิมนี่แหละไม่ต้องพัฒนาทักษะอะไรเยอะแล้วลุยเหมือนเดิมนอนดีกว่าวันนี้ช้ำใจ ผมก็รับงานการแสดงมาเรื่อยๆนะครับเหมือนตอนนี้จะได้รับบทบาทใหม่ด้วยนะครับผมมีโอกาสได้เล่นหนังย้อนยุคนะครับในยุคคาวบอยครับนี่จับขังเข้าคุกซะเลยเป็นไงล่ะ ประกาศรางวัลรอบที่สามผมจะต้องไม่พลาดครับตอนนี้ขยันทำงานไปก่อน และหลังจากแสดงเสร็จนะครับผมก็ได้เหรียญทองเหมือนเดิมครับและด้านขวาบนก็แจ้งเตือนมาว่าตอนนี้ผมเลื่อนขั้นเป็นดาราจอเงินแล้วครับวู้ฮู้ กลับมาบ้านก็ได้รับข่าวดีว่าตอนนี้ผมเลื่อนขั้นเป็นดาราแถวรองแล้วนะครับค่าความดังของผมตอนนี้เท่ากับสามดาวแล้วครับถ้ายังไม่ได้รางวัลอีกก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะเอาจริงๆผมจะต้องประท้วงกองประกวดแล้วอย่างเงี้ย และแล้วก็ถึงวันประกาศรางวัลครับผมรีบเข้ามาจองที่นั่งคนแรกเลยครับ และดูเหมือนโบรดี้จะเดินไปข้างหน้าแบบงงๆและเขาเข้าไปในไมโครโฟนเขาจะร้องเพลงหรือเปล่าเอาไม่ใช่ครับเขาถือถ้วยรางวัลออกมาแล้ววันนี้เขาได้รับรางวัลเป็นครั้งแรกคนแรกของงานวันนี้โบรดี้ได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมของสัปดาห์นี้นะครับปรบมือ ในที่สุด ในที่สุดก็ได้รับรางวัล ผมขอขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์ผมมาตลอดขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนให้ผมได้รับรางวัลนี้ ในที่สุดก็เสร็จ quest จนได้นะครับและ quest ต่อไปที่เราต้องทำก็คือ การเอาชื่อตัวเองไปวางบนถนนฮอลลีวูดครับโอ้โหแม่งหนักกว่าเดิมอีกและการที่จะเอาชื่อตัวเองไปวางบนถนนฮอลลีวูดได้ผมจะต้องกลายเป็นดาราระดับโลกแล้วก็หมายความว่าผมต้องเล่นที่ถึงห้าดาวครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย มาดูกันว่าภายในคลิปหน้านะครับผมจะเล่นได้จนถึงระดับห้าดาวหรือเปล่า โอ้เป็นการเดินทางที่ยากลำบากพอสมควรเลยครับ ยังไงนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึง part นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับเดี๋ยวคลิปหลังจากนี้นะครับผมก็จะเล่าแบบข้ามๆแบบนี้แหละครับมันจะได้ไม่นานนะเราจะได้ไปทำปณิธานอื่นกันด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม